ครับก็สวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนครับผม อุ้ยสมขึ้นหน่วยไงเถอะพี่น้องเอ้ย น้ำดอกไม้ โอ้ยกล้วย กล้วยก็งามแฮะพี่น้องเลยกล้วยโลกี่บาทละครับ35มะม่วงมัน ส้มโล40โลละ100โชกุน ลูกมันใหญ่เนาะกันเนาะ อันนี้กับอันนี้อันไหนหวาน เหมือนกันใช่ไหม โลละ100เหมือนกัน โอ้ผลไม้หลายพี่น้องเลย ลูกมะปราง โอ้ยบักม่วงนี่ เขาเรียกมะม่วงอะไรเหรอครับนี่ มะม่วงมันโล 70ลูกละโล2ลูก ประมาณนั้นอ่ะ ใหญ่ขนาดนี้ แก้วขมิ้น น้ำดอกไม้ แล้วมีแต่ลังแล้วน้ำมันไปไหนแล้ว
น้ำมันขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว ขายขวดกี่ร้อยครับ
600น้ำผึ้งเดือน
600อยู่เนาะ
5นะคะ
เออ ไม่เหมือนกันเนาะขายเนาะ
ไม่เหมือน
ผัดเอียนพี่น้อง ผัดปลาไหล ไปหาเองเหรอครับนี่หรือว่า
หาเองด้วยของเขาเอาของเด็กมาส่งด้วยจ้า
ของเขาซื้อเขามาเหมือนกัน
พวกหลานๆนั่นแหละ
อ๋อเด็กๆที่บ้านไปหา
พวกหลานเองนั่นแหละ
บ้านอยู่ไหนครับนี่
กาสอด
ฮะ
กาสอบ
อยู่กาโซะ กาโซะเนี่ยตรงนี้
หลังอบต.ละปูน
อ๋ออยู่หลังอบต.ลำพูนั่น มันมีหมู่บ้านคนไทยเหรอตรงนั้น
ไม่อยู่ฝั่งหลังอบตนั้นคนไทยหมดเลย
ชื่อหมู่บ้านอะไรนะ
บางเข็ม
บางเข็ม เนาะ
อืม
ไอเราไม่รู้เรื่อง
อ๋อ แล้วไม่ไปล่ะ
กบ กบเลี้ยงหรือกบนา
เลี้ยง
กบเลี้ยงนะกบนาไม่มีหรอกช่วงนี้ฝนไม่ตก
อ่า
หัวหอยเชอรี่ ใช่ไหม
ใช่
เชอรี่หรือหอยโข่ง
ปนๆกันแหละ
เนาะ
จ้า นี่มั่งหอยโข่งมั่งแต่ว่าเอาตาเอาอะไรมันออกหมดแล้วไง
ไข่มดแดงนี่เยอะเนาะ
ค่ะ
ถึงฤดูมันแล้วแหละถึงเยอะขนาดนี้
ฤดูมันแล้ว หอยจุ๊บ หอยจุ๊บ
ถุงกี่บาทครับนั่น
80 บาท โลขีดแล้ว80 บาท
80
จ้า
ไม่ดังของค่อยไม่ดัง
โลกว่าแล้ว
ผักเยอะเลยวันนี้
จ้า
มีปลาส้มด้วย สวยอย่าสะเดามีแต่ดอกเลย กี่บาท20ใช่ไหมครับ
จ้า นั่นสวยอ่ะนั่น
ผักกระถินพี่น้องเอ้ย อ๋อนี่ไงขี้เหล็ก เอาขี้เหล็กไปแกล้งใส่บักหอยบ่พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตให้ครบก่อนครับบ่ยากดอกชื่อนี่บ่ยากดอก โอ้ยตัวนี้ครับ ผักกระเดาตัวนี้มีใบกระดอก ผมอำล้ำมีปัญญังแล้วนี่ ชะอมก็สวย ไก่ทอดพี่น้องเอ้ยสวยๆเลยครับ ผัดไทย แมงวันตอมแล้วครับ <laughs> ไล่ไม่หนีนะตัวนี้ <laughs> มันมาแหละมันได้นะ สัญชาตญาณของมัน
ผัดไทยใช่ไหม
ไม่ครับเดี๋ยวผมออกมาครับ นี้ฟักทองเหรอครับนี่
ฟักทองกับหัวมัน
เหรอ เดี๋ยวออกมาครับเดี๋ยวออกมา
ได้
อ่ะ
เลือกชุดเลย
ครับ
เลือกเลยเลือกเลย
มีรางวัลที่หนึ่งนะพี่น้องเอ้ย
อะไรนะ
12 ล้าน
มาเลยน้องอยู่ในนั้นแหละ
เอออยู่ในนี้แหละ12 ล้านนั่น
มาเลย
หรือจะเอา30 ล้าน
ในนั้นแหละ
อย่าให้ครูปรีชารู้นะ48 ล้านโอ้ยเนาะถ้าถูกนะ48 ล้านนี่ใช้ไม่หมดแล้ว
ใช้ไม่หมดแล้วเอา30 ล้านพอ
30 ล้านพอ เดี๋ยวใช้ไม่หมด
ใช้ไม่หมดเดี๋ยวแบ่งกับเพื่อน
กับข้าวเยอะเลยวันนี้ นี่อะไรครับนี่
ไอ้นั้น
เป็ด
ซี่โครง
ซี่โครงเหรออันนี้เป็ด เห็นแล้วเห็นแล้วของชอบ
ทำไม
ข้าวสวยยังมีอยู่ใช่ไหม ครับครับ
ขายเพื่อความสวยงามเหรอ
ฮะ
ขายเพื่อความสวยงามเหรอ
ครับ เอาเป็ดในถุงหนึ่งกับข้าวนั้นเดี๋ยวพอออกมาจ่ายตังค์นะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวมาเดินถ่ายก่อน ชอบถ่ายผม ปลาทับทิมใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อกับข้าวเยอะเลยร้านนี้
ฮะ
กับข้าวเยอะเลย
แต่เจ้าของไม่ขายมากเนาะ
อ๋อแต่ให้ถ่ายเจ้าของด้วยใช่ไหมไม่กล้าถ่ายไงกลัวไม่ให้ถ่าย ถ้าให้ถ่ายก็ถ่ายครับ
เนี่ยเนื้อมันสมันก็มี
ครับ เยอะเลยนะกะน่าทำเยอะเลย ขายหมดไหมครับเนี่ยหมดใช่ไหม
แบบนี้แหละ
เป็นบางวัน
บางทีก็หมด
เป็นบางวันใช่ไหม
เหลือก็นิดๆหน่อยนะ
ครับขอให้ขายดีนะกะนะ
จ้า
ขอให้ขายหมดครับวันนี้ ไก่พี่น้องเอ้ยไก่บ้านครับ แต่ว่าอยู่นี่อยากแพงแน่จักหน่อย นี่อะไรกุ้งเหรอ
กุ้ง
ทำไมตัวเล็กจัง หรือว่ามันเป็นแบบนั้น ปลาช่อนพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ๆนี่โลเท่าไหร่ล่ะครับนี่
160 บาท
160 บาทตัวนี้กิโลนึงถึงไหมถึงนะ
กว่า
กิโลกว่า จะไปก่อยบ่พี่น้องแต่ว่ามันใต้แล้วครับมันกุ้งเต้นแล้วมันใต้แล้ว กับข้าวฝั่งนี้เต็มเลยพี่น้อง น่ากินเนี่ยผัดกุ้งนี้ นี่ปลาอะไรครับปลาดุกเหรอ
ค่ะปลาดุกผัดฉ่า อันนี้อร่อย อันนี้แนะนำเลย
เหรอ
ยำปลาจริงจัง
ยำปลาตัวเล็ก
ค่ะ
ใส่มะม่วง ใส่หลายอย่าง พริก20 บาทน่าสนอยู่นะพี่น้องนี่
กับ น่าจะน้ำ อยากเอาน้ำอะไรมาทำ
โอ้ยพี่น้องเลยยังไม่ตายคือนะ พงาบพงาบอยู่ครับ โอ้ย หัวปลากระพงพี่น้องเลย นี่จะมั่นครับ หอยแครง
แรก
ปลาแดดเดียวนะกะนะ ปลาแดดเดียว ขายเป็นกิโลเหรอกะโลกี่บาทล่ะครับ
เป็นกิโลก็ขายเป็นขีดก็ขาย
อ๋อ ขีดกี่บาทล่ะกะดิ
ถ้าของผ่าขีด15
ขีดหนึ่ง15
ถ้าแบบผ่านะ
อ๋อแบบผ่านี่10
ถ้าเป็นตัวขีดละ2โลละ100
โลละ100
จ้ะ
อันนี้150
ไม่อันนี้ถ้าเป็นโลให้103
อ๋อ ครับผม ตัวใหญ่จัง อันนี้ปลากดทะเลเหรอครับ
กดมอนยอง
เบิ่งกุ้งแม่น้ำพี่น้อง240กุ้งแม่ไข่ย่างดีเลยนี่ ขีด25 บาท
แม่น้ำสวยๆกะ200เสียไปเอาเลยจ้าแม่น้ำ
3 ขีด 80
Jadi 3 4 deh. Boleh boleh mak.
ปลาหมึกงามแห่พี่น้องเลยมื้อนี้ เบิ่งครับ160สดๆน่าจะขึ้นจากทะเลมาใหม่ๆครับผม ดู น่าจะขึ้นมาใหม่ๆ
เอาไม่ครึ่งโล120 ทะเล อะไรจ๊ะ ปลาหมึกนารามี
หืม อะไรนะครับ ปลาหมึกนารา ดูหมึกกระดองพี่น้อง โอ้ย ตัวเบลเลอร์เลย ครับผม ตัวใหญ่มาก โอ้ยพี่น้องเลยขาซอยจุ มาพออีกแล้วพี่น้องเลย แม่ค้าคนนี้เขาชอบออกกล้องเขาชอบออก YouTube ก็จะซีกับผมมาก ถ้าเจอเขาก็จะยิ้มให้ประจำ ครับพี่น้องก็ขอปิดคลิปให้ท่านนะครับเนาะขอขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนครับ พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ